ไลเดยไล่เลยไล่เลยโอ้ยน่เจ้าเจอีแม่บ่ด้วยนะไ้เลยดีจัดอยู่กอนนงกอกันบาดนึง่อนไปนะกอดกันป็นไงเนี่ยก่านไปไรกอนกันหอมแก่แมงด้วยหอมแก่แมงด้วยหอมร้อหอมร้อเออ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเคอนกันเบอร์สุขูมสุคนเป็นช่วงเวลายามเาวสาๆพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นสีขามไปฟังไทยนะพี่น้องเนาะไปหาหมอหอดมือกาหนดเพิ่อนอนัดก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สเปตพี่น้องเลยแปลว่าไปก้อนเพิ่นว่าไปมื้อนี้อาสิสะดวกสบายในการขามไปฟังนั่นเนาะ,ะตอนนี้กําลังรอถ่าตู้ซิยูเพิ่นกาลังขี่รถลงมาหาพี่น้องเลย เ,เมื่อนี้กัสิได้เดินทางไป็ลายเมืองลายบอนเพราะว่าได้มาถ่าทางเสาคืมกับตู้ซิดเพิ่เนเพิ่นมาเนาะเพิ่นกำลังมาพี่น้องเลยนี่เลยกำลังมาพอดีว่าอะไรกับกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะรถเพิ่นหากมาจอดไม่ๆพี่น้องเลยเ <c oughs> <c oughs> นาะถ่าเพิ่นก่อนเมื่อนี้เพิ่นจะไปเดินทางจะเศร้าแล้วก็จะพากันไปข้ามไปมุกเลยแต่เศร้าเลยพี่น้องเลยเมื่อนี้กับตู้แดงกับซีมีภารกิจไปต่ออีก โดยสบายดีสกิร์โดยโดยโดยมาส่งน้องเต้าวันนี้ส่งเต่าสบายดีแล้วตุสิตเตอร์โดยโดยแมนพอกสิเอาชีพไปเต่าพอมันจีบคนหลายมันที่เนาะแมนนั่นแหละครับเขาเลยว่าเมื่อนี้อาจีพเดินทางสบายเนาะบ่บ่มันที่คนหลายแห้งคนหลายว่าขามไปพุ่นเลยจอดจอดรถชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่ได้ไปมันปั๊มคนปั๊มปั๊บบัสไล่ไปไล่โดยแต่เ้าเลยเฮ้ยได้ยินเพิ่นตุสิตโต ถามโทรหาเมื่อเช้านี่ยนาสิขามไปแต่เส้าคนน่ะมันเนี่ยโอ้โหสิที่แรกว,ว่าสิบเปอนบ่ายก็เบิ่งเลยเพื่อเขาเห็ดบักเห็ดเบอร์มันยากค่โอ้โหโดยเลยช็อตคำมันสีชุกโะบุกมันสีแบบว่าเพื่อเขาไปเาเหาพุนแต่มันสีคำเนาะนเพื่อไปจัดแจงมึงยูมึงเส้าอีกเนาะแมนแมนเพาเขาแต่แบ่เลทเขากับไปปัดทูห่องเพื่อนพี่จีน่าพูดกับเขาบอกว่าเขาดีอยูเ่พเพื่อป้าไปซื่อเนยเนย

โดยสบายดีนะสะกึมเนาะโดยขึ้นไปไปเจ้าขึนก่อนเฮาะาวย่านเนี่ยมายามใดนข้าวย่านเนี่ยขึนขวากันใดสูงว่ามันขันน้อยเฮายันมื่นพันกะ้าเกี่ยมเครื่องเรียบร้อยแล้วบ่สหนงมะนาวอยู่เนาะสบายดีเด้อสลายเด้อเอ้อแล้วบอสสบายดีเด้อสว่างเน้ะ

ไม่หอาม่ถึงน้เ claro> ื่อนเนาะเอาเอาแต่สีเขียวตัวเดียวกับดเียววเดินทางข้ามประเทศยังยังไม่ได้เตรียมเครื่องบ่อนี่นะยัางบ่อนาจะไปลงเทียนนะไปเลย้เียขเียไปแห้งเนาะผมก็เนาะจนยืนหับ่ไหมเออสบายดีสบายดีเนามายังนดิใช้จะเจยิ่ไหม

อดีใจแล้วต่อไปเราก็ได้หายใจให้คอบาาเนาะโงดูดยาพีษสามหกโยนหลอดแหลนน้ำกลลแหลนไตแหลนเนื้อยู๋เหรอโาตื่นมาไปเลยขึ้นขอลุกลงถูกช่วยรถหนาแล้วไปรถหนาเดือนหนึ่งแล้วแบบนี้นะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเอรอเออภาษาไทยมันยู่ไปเรื่อยเอรอเออจนจนโยพุ่นเลยนะเป็นคนดีไหมว่าไ่ได้ไปเมื่อนี้มาให้กำลังใจแล้วก็มาส่งอ่ะจับโดูไหมใช่กระเจมบไหมโยไม่กระเจ อดิคายให้เลอาขอาน้าเลยหน่้เอาอยเจ้าเป็นคนดีเด้อฟังอวนี่ขัรแ้างไหมเอาตองส่งขันยาวเลวนี่าให้ไอเสียแห้งเปาเด้อเป็นคนดีแบบนี้เนาะเอาเานคนด้ตรงแม่จะไายแบบนี ไหเอาเอาเอาเราอีกบอสบอเอาสำสำสุดเลยเขาซื้อหายด้มื์บอสไม่ได้ชิ้นยนะมีเยอะดัตัวเดียวโอ้ยจะเปลี่ยนอะเนาะราไว้ค่ะหน่อยจะชินย์เพราะมันโมเมนต์ดอกมันมาตุกไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่ทำคนไ่ใครเต้ยหนักนันเนาะขายยากเลยเนาะกระเจงกรแบบ S <S มันเข e ่าขี้เมียงอ่าเจ้าเป็นอิสระแล้วเจ้าเป็นอิสระแล้วนะอ่ะตุ๊กู้จะขับออกไปอีกแบบนี้นะอ่านะเอาเพื่อนเปลี่ยนเครื่องก่อนโดยโดยเฮอยมีชมอยู่เนาะอ้าจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนมากขนาดจบฉากเลยโอ้เปียกเบิร์ดล่องเข้าเข่า ซาก็ไม่สิได้หายใจยีรอกเนาะดอกไ้น้อข้าเปียกเลยเปียกเข้าเพยงแน่องดิให้เด็มาหาเจเศ้านี่มีแต่มาหอดบเวยมากิอันพันแล้วแล้วเหมือนี มาแต่ไกลคันกบเนาะมาแต่ไกลคันกบไม่มามาส่งนอกคนโดยเฉพาะได้นี่นะโดยวันนี้ว่าผูมาตอนนะแล้ว๋อจะทันบันท่านกามามาจะเศร้าก็ยังบ่ท่นมีภูมาให้มีภูมาส่งก่อนเท้ากับมี่โดยไม่ยั่กนะอย่ากินไปอยากินแต่กะเฝ้าค่ายเจ้ามนะในรถคนแ คือกันตูเด่นใช่ไหมกระเป๋ายขว้เครื่องเต็มแล่กระเป๋ายากินบ่อี่นะแม่นุงเครื่อง้บ่เออมาก่นี่นเดอวงเดสิเอาอยู่เือมมงโหนั่งอยู่นอกพี่เนาะนั่งไปเด้ลไปเอากันั่งลมเหมอนกอนเย็นเนาะออา ไม่กินหน้าซอนาอย่างไรคะลูกอยเย็นๆค่ะโอ้หนังทิ้งแดดมาตัเนาะน้งนี้นีนันพี่ตั้งไปทำไมก็สอบคืมัเดี๋ยวพังครัวไม่เด้อเออให้เอาอยากไหกับเปาก็ได้อ่าุ่นงามเลยให้กลัวผู้สาวนะเขาไปลอยอยู่ผู้สาว้ะ แม่หัวดีใจบาดนี่ยเอาเราเสียด้หายใจเนาะไม่เอาม่นั่งพี่แม่ก็มานั่งใครหายใจให้คอปวดหัวนี่อยู่กัน้องก่อนก่อนกันบาดนึงก่อนไปเนาะก่อนการบาดได้ไหมได้ก่อนกันเออหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยหอมรถหอมรถเออแพงอูบ่แม่ฮะแพงเด้ออ่า มีแม่ผู้เดียวได้เกิดมาในโลกบอดมีแม่หลายคนใชยมีแม่หลายคนนะอย่าเว้าแม่ผู้ให้กำเนิดเที่ได้แม่หลายคนนะอันนั้นอ่ะแม่แม่ฮักคนนั้นนะอันนี้กัแม่แบบผู้ให้กำเนิดเท่านี้แม่ฮักเอ้าฟังก่อนฟังไอซิดเบ่าก่อนฟังไอซิดฟังซิดสอนก่อนแม่เพิ่นเจ็บปวดเพิ่นถือพาถือท่องเท่าเบ่งเท่าออกมาเพิ่นเมื่อย์ได้เม่์่าฟินหรบอว่าประเทศที่บ่าวพาไปได้ว่าประเทศ เธออืมโอเคกินแล้บ่อข่า,ขาวเช้านี่นะกินแล้วกินจำนะข,ขัวใครบม่ได้เจ็บท้องทายท้องอย่างบอ่อเลยนี่บ่อขันเจ็บแล้วเมนไปทำธุระอยู่เพื่อนใ <c oughs> ห้ให้มันเล้าะรดก่อนเล <c oughs> จับเปิดรถอย่ามันบุกมาตอนอยู่ในรถมันเสี่ยงอันตรายไปที่ไปฮะยัะงไมยังไปบอ่อหอดยังบอ่อหอดชิบนาทีสานีลาแม่ก่อนบอกลาแม่เลยลาเลยโอ้ยน่า เจ้าเย้แม่บอ้ด้วยนะไรเลยดีใจเนาะเย้ะลาเนาะจ้าแล้วบอผินบอกไปพุ่งนิ้มงบเนาะเราเคยอยู่เๆไปเอาเส้หไม่ใช่ลาเดือดเผื่อลาเด้อเนะบอกน่องนะบ่่น้องได้สําหรับสาวได้สดาน้องสาวอยู่ไสไปเพ่งไปทชเเอ้ยี้ใช่ไมไกลดึงอย่าหาโลกบใช่นะบอหนาวว่านเดียว รหลดมาธนาคแต่ค่ำมันวะบอบัตรอันอาบัตรไปเพิ่นไปไทยบัตรตอนอยู่ไทยนี่เสื้อผ้าเพิ่นซักเองบ่ซักเองโอ้ยสบายเลยสักระยะยากสั่ง่อยนะค่อยมีแต่เมย์แล้วซักค่อยนอนขาขาขึ้นห้างไปแล้วนี่แต่เมย์แล้วซักไหนอยู่เพื่อนเออแต่พ่อแม่เราจงหัวดีใจอะไรเราจะไปเพื่อนอ่าไม่ใช่คือบอซักเองคันอยู่เพื่อนคือแม่ซักให้ ชยนี้ได้ลงกับพื่นไลงเนาะผื่นโไปไปเลยเนาะมันมันเป็นเชือทนี่วะไม่ได้บวชปจบคนหลายในสบัดพัเดนจะเอาแหละัดพัดนบัดละมือไสมุนควถือไปเฟื่อลเอาไม่มุนควเอาเเอามานี่ใช้บัดพัดนนะบ้างเงินหลดีเนาะ เราหาเงินนะจับซีอันนี้บปยอจกต์อันนี้นี่เอออันนี้ซื้อไปซื้อไปฮูกตัวเก่าได้สกปปะทายมันในกรบเจ้าน่ะนี่ใส่ทองยางฮูกผัดทายกระเจ้ามึงนะคอยให้เจ้าไปใส่เลยใส่มื่อไรทายมือเขาไปหมุกเขาแล้วลายใบอยู่คือคอยให้แม่เจ้าเสร็จแล้วหมูไปเจ้าเห็นไหมฮุกให้เจ้ามือเ้าทายกระเจ้าน่ะฮูกผัดทายน่ะอยู่สะพานน่ะบนน้ำปึ้งสมโนบ่ คือเาเอาหานะคือเาหาเจ้าของที่เเราจักเด้ในมือเราหนักมับเดบอบเจ้าเาถ่ายเนยพูดนบนิ้อยนะพูบน้อยถ่ายติดบัตนี่อยู่ในซองมถ่ายม่ยาดอกถ่ายสะพานก็ได้บริเวณก็ยาดอกยายาบริเวณก็ถ่ายไมใบม่ทอดัดนะใบกับ มีเจฟซีมาให้กำลังใจเนาะนีบอสบอสของแกเอาไวปรถเอาไวปรถมันเป็นหูบดอกเขาเขาถ่ายเอาใหม่ก็ได้ได้เหรอกบเห็นกับถ่ายไหมเฮ็ดเดี๋ยวไปถ่ายใหม่วัเนี่ยเอาไปว่าสำนองเอาไปเอาเอาเอาใหม่หนังเต่าเสร็จกระเป๋าจ้ากระเป๋าจ้าใส่ได้บ่ใส่รถไม่ได้บไม่ได้ก็เอาเอาเอาเงินเอาเงินมาฝากในไม้ก่อนเงินกีบใช่ยู่พุ่นโ่ได้เอามาฝากไว้ในไม้ก่อน ฮะชื่อตะได้วะเนาะอนม่งใส่เนะฝากน้ำไอ้ไว้ก่อนก็ได้โอ้หชื่อนางบัทางเนาะอืลาของชื่ออะไรด้อันางตื่นเนาะต่นเลยเนาะเป็น่เ้ยนะได้ขึ้นน่ะซึ่งน้องเต่าดีใจเนาะบอสิดีใจบอสดีใจไปยนเป็นจีน้าเนาะงานะอาดจะอ้างสุดีเนีทักกันเนอฮะ เพ่พนนะพักกันอ uh ้นัอกปหนห่วงพักอ huh? oh ีกเนาะไปทั้งระวังโลมเรืระวังโลมลมอะไรไหนบูอไรว่าจะบนะบ่บ่อะไรนะปลปลไปมึงดูหน่อยถ่ายยาวเ่เราจะยืฝโอ้สบูเพืเอาบ่ไปกันสบูเนี ห่อยไม่ถ่ายด้วยไปเลยม่ถ่ายด้อมาพี่เบิ้งข่อยมือก่อนกูพาก่อนสิ่งก่ายอะข่อยมือก่อนเด้อมาทำมาไว่้นตอนะายกอนเอายาก้อนมามาพี่มาพี่เออทำไานฮักไปลงเฮาไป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 าไน โอ่น้ำพักก่อนหาว่าโดดน้ำพักเนาะมาแต่จะไปโคน้ำพักกี่นี่ฝ้าแหงบ่กไอ้เรืองเด้อกับเราียญ่ล้วเว่าขางบ้านเป่นเนาะเราว้งยางเต้องเหยียบขีง่วขึ้นรถนี่นะเอสอ๋อแต่กองตาลางเหยียบขีง่ว ีโอ้ยกินก้นว่ใ่งัวกินเชยเยงจะปลูกยังเหมาะงอมันก็เข่าม่ได้ดอกมันยังประธาใหญ่นรเีพี่น้องผู้เบี้ิงงไดแม่นี่ขิงรได้ข้รถเม็นไยมันระเบิดบอยได้ังนี่มันเหม็นได้มันจะบ่ออกได้เด๋ยวฟาปิกว่านะอขึ้นปลูกึ้นเองด้วยบ้านีพาฮเด้ เนาะนา่าเนาอาบโบง้อบายบายเดินยเลยเนายเด้อมาบนี้ไมาตนเด้อเออเดี๋ยวมาต้นเจอไม่เอาไม่มาถ่าเด้อมาก่อนโอเคเอ้ามาย่าตัเดนย่าอยุ่สกึมกันโดยไปก็ด้เปนตัวเด้อโอเคโอเคโดยโดยโดยแต่ว่าเดียวสิโทหาเด้มมือหนีเด้อโดยมีอย่างก็สีโทหาโอเคโอเคโดยโอเคตุ่เหา ยังบ่เห็นแม่มืาอนี้เช็ด่นด้ฮะพ่อแล้วเพราะว่าเ,าเพิ่นบอกน้องด้วยตรง้ายมาสิโอเคพี่น้องเลยน้องอาจะสำหรับคลิปนี้ก่ะมาส่งน้องมะนาวขึ้นรถข้ามไปฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตุเด่นก็นขอฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้น้องมะนาวน้ำเดอ้อพี่น้องเดอ้ออ่าตุเดน่นก็มาแต่เศร้ามาส่งเพิ่นเพราะว่าหูว่าเพิ่นสิขึ้นรถแต่เศร้าเนาะ เพราะว่เมือนี่มันนักสิไปเส้นหันเส้นนี้มันหลายอย่างนะพี่น้องเนาะมันมือวันทิดแน่ว่าสันค้นก็ร้ายพันว่าซับกึ้มว่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแผนเป็นมือนี่สำหรับคลิปนี้กับตูเด่นเดสิคอล่าพี่แลวน้องมาเพียงสินี้โอกาสนะพ่อกันไหมพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตูเด่นเนี่ยเด้อพี่น้องเลยเป็นกําลังใจให้ทีมงานปันสุขเฮาและตูเด่นปันสุขเนาะผู้น้องมาหน้าไปแล้วพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี